สายยันสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้อยู่เกม Room สองศูนย์สอง ห้อง สองศูนย์สอง เป็นไงบ้างทุกคน อันนี้คือกล้องใหม่นะ ได้เว็บแคมมาใหม่แล้ว แต่ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า มันจะดีขนาดไหน เพราะนี่คือไม่เห็นเลย ขอเช็คแป๊บ ถ้ามันไม่โฟกัสอ่ะ นี่ก็คือมองไม่เห็นเลยนะว่ามันโฟกัสหรือเปล่า บอกว่ามันจะโฟกัสอยู่อย่างนี้นะ แล้วมีความแบบ delay ด้วย <laughs> อู้ <laughs> เอาละ ไป เริ่มกันเลย ห้อง สองศูนย์สอง คุณเหนื่อยจากการเดินทางอันแสนนาน มันดึกแล้วนะ เดี๋ยวเวลาที่จะไปนอนที่โรงแรม เกมโดย Max Horror Alright ตึง ตึง แค่หนึ่ง โอเค ไม่ใช่สัญญาณที่ดีการมีแบบนั้น ไอ้เหี้ยโอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เอออยากจะได้คืนสำหรับ คืนนี้ใช่ไหมอ๋อ ใช่ค่ะ ขอห้องห้องหนึ่งนะคะสำหรับคืนหนึ่งค่ะ โอ้ได้เลยครับ เอาใช้คำว่าเซอร์นี่หว่า ได้ครับผม ขอเขาไปเอากุญแจแป๊บหนึ่งนะครับ กูเป็นเซอร์
Hey yo, what the fuck?
<laughs> อย่าไปสนใจเลยนะครับ ก็แค่ลมนะ ยังไงก็ตามนี่กุญแจของคุณครับ ห้องของคุณ สองศูนย์สาม alright We don't talk about that ดอดอดอ สองศูนย์สามโอ้โห นี่คือวิ่งกูแล้วใช่ไหม กูวิ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย อืดมากแม่ ตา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  ฉันคิดว่า เอามาโทษลืมหยิบ โอเค แย่แล้ว เกมนี้ไม่มีตำแหน่งบอกอะ ถ้ามันไม่มีตำแหน่งบอกว่าของอันไหนหยิบได้ไม่ได้ อันนี้ถ้าจะยากนะเนี่ย อ๋อหวังว่า puzzle จะไม่ยากเกินไปนะจ๊ะ หวังว่ามัน หนึ่งสองสาม เอ้ย <laughs> สองศูนย์สาม ว้าว ก็ โอ้ โอเค ฉันควรจะอาบน้ำสักหน่อยฮะ เออ ก่อนจะไปนอนลงเตียง โอเค อาบน้ำอาบน้ำ นี่กูเดินทางคนเดียวเลยเนี่ย กูออกเดินทางอะตั้งไกล กูเดินทางคนเดียว กูไม่มีเพื่อนเลยเหรอ อืม อะไรอะ อาจจะเป็นสายแบบ solo travel ก็ได้มั้ง โอ้โห นี่มึงอาบน้ำแบบไม่ปิดประตู โอเค อืม ไปได้นะเรา นอน คงไม่มีอะไรเกิด โอ้ยไอ้เวนเอ้ย เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนกับมาจากห้องตรงข้าม ฝั่งของเราเลยนะเนี่ย โอเค กูก็ต้องไปดูใช่ไหม หนึ่งสองสาม โอ้โห ดึกแทบตายมึง เงียบเงียบดิ คนเขาจะหลับจะนอน ฉันว่าฉันต้องไป เรียกผู้ดูแลโรงแรมแล้วนะ มันมีอะไรแปลกๆที่นี่ โรงแรม โทรศัพท์ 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 โรงแรม โมชิโมชิ เอ่อ ฝ่ายการโรงแรมมีอะไรช่วยครับผม เอ่อ ห้องสองศูนย์สามค่ะ ห้องสองศูนย์สามครับ รู้สึกว่าจะมีอะไรแปลกๆในห้องสองศูนย์สองนะครับ คุณอยู่ในห้องสองศูนย์สามเหรอครับ อ่า ใช่ครับ ผมอยู่ห้องสองศูนย์สาม นั่นมันเป็นไปไม่ได้ครับ ห้องสองศูนย์สาม เอ่อ ฮัลโหล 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 ฉันจะต้องไปเอากล้อง มาอัดหลักฐานเอาไว้ซะแล้วฮะ พิมพ์มาเหมือนกับว่าเป็นคำว่า vacation vacation คือแบบเหมือนเราไปพักร้อน พักร้อนอะไรล่ะกูอยู่นี่ อ๋อเอา อุ้ย โอ้โห ความซูมเข้า เออ โอ้โห กูขอแบบเดิมได้ไหมอ่ะ ตากูมัว กูมองไม่ชัด ไอ้เวร โมชิโมชิ นี่มึงเปิดไฟแล้วใช่ไหม โอ้ โอ้ ยับ กูตาย ไม่น่ากลัวเลยอีห่า Oh my gosh Oh what the อะไร คือกูต้องเดินไปหาเหรอ ไม่หรอกมั้ง อ่านไม่ออกจ้า เอา นี่กูต้องตามล่าหาปีศาจหรือยังไงเนี่ย กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย What ฮะ คืออะไร คืออะไร ไม่เข้าใจ What the fuck What the fuck คุณก็ ขอให้โชคดีนะครับ <laughs> อิสเอก แหมดีจังเลยเขาช่วยกระดัดหลังด้วย น่าจะหายปวดหลังได้เยอะเลยเนาะ เดี๋ยวซิห้องนี้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ โอเค เป็นโรงแรมที่ค่อนข้างจะเสียงดังเลยนะเนี่ย ผมก็อาจจะ คอมเพลนนิดหนึ่งอะนะ แต่ว่าก็โอเค ช่างเป็นโรงแรมที่เสียงดังจริงๆเลย และแปลกประหลาดเหลือเกิน อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย คือเมื่อกี้กูต้องวิ่งหนีใช่ไหมจ๊ะ
Yep.
Hello เออ มันคือตัวอะไรอะ ฉันอยากจะรู้จริงๆ Hello หายไปแล้ว ตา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 ดา มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ฉันอยากจะรู้จริงๆ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอเค เดี๋ยวเวลาวิ่งหนี วิ่งสิลูก เออ กดชิปวิ่งแล้วก็ไม่วิ่ง อยากตายมากหรือไงฮะ ไอ ไอตัวละครเอก Hallway มึงยาวเกินนะ hallway มึงยาวเกินไปนะ อ้าว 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 ตายห่าแล้วกู What? ว้าว What is it? อะไรเนี่ย ว้าว ว้าว ออกสิ วิ่งสิ ออกมาจากที่นี่ ทำไมมึงไม่วิ่ง ทำไมมึงไม่วิ่ง กูกดชิป ทำไมมึงไม่วิ่ง ไอหมอนี่มันอยากตายชัดๆ กูกระแทกชิป กระแทกชิป <laughs> ไอหมอนี่มันอยากตาย ฉันควรจะปล่อยให้มันตายนะเนี่ย โอ้ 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 ตะเอ๋อ้าว เจ้าของโรงแรมเลี้ยงปีศาจ โดยการสังเวยให้แขกเป็นเหยื่อของปีศาจ มั้ง <laughs> มั้งนะ <laughs> นี่ดูแฮะ เกมนี้มัน อืม รู้สึกว่ามันยังบิ้วให้น่ากลัวไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ เนื้อเรื่องก็ไม่ค่อยเคลียร์ แต่ก็พอจะจับใจความได้ อยู่นะ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ <laughs> ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย